ฟุตบอลแพ้ นายกสมาคมต้องรับผิดชอบไหมแน่นอนต้องรับผิดชอบแต่คำว่าผลการแข่งขันฟุตบอลชายมันไม่ได้ข้อเดียวที่จะมาวิเคราะห์ภาพรวมของสมาคมที่นำโดยนายกสมาคมเนี่ยว่าดีหรือไม่ดีสมาคมฟุตบอลเขาแยกการบริหารออกเป็น
อืม หรือไม่ดี
สิบสอง ส่วนผลงานของฟุตบอลชายมันแค่หนึ่ง
ในสิบสอง
ในสิบสอง นอกจากนั้นฟุตบอลหญิงฟุตซอลเรื่องกรรมการเรื่องของลีกเรื่องของการวางรากฐานเยาวชนเรื่องของการเพิ่มพัฒนาศักยภาพโค้ชนู่นนี่มันคือรายละเอียดอีกสิบกว่าข้อเราควรจะต้องใช้ทั้งหมดในการมาประเมินว่าสมาคมชุดนี้ดีหรือไม่ดีแต่ตอนนี้ถามผมเนี่ยถ้ามาไล่ไอ้พวกข้อต่างๆที่สมาคมฟุตบอลต้องรับผิดชอบเนี่ยผมว่าดีด้วยซ้ำไปโอเคดังนั้นถ้ามองภาพรวมเนี่ยมันไม่น่าเกลียดหรอกแต่สิ่งที่ถ้าถามผมก็ต้องยอมรับว่าท่านนายกทำตัวเองเยอะไปหน่อย
อืม เฮ้ยอืม เช่น
คำพูดไงผมพูดไปในก่อนหน้านี้ว่าวันที่ท่านไล่มิโลวานรายวัฒน์ออกจากตำแหน่งอ่ะผมใช้คำนี้เลยว่าแล้วผมจะสามารถเชื่อคำพูดของนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้อีกหรือเปล่าเพราะท่านบอกแล้วว่า
เออ
เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับไม่ได้เครื่องที่จะประเมินมิโลวานรายวัชอ้าวแล้วท่านบอกว่าท่านจะประเมินในรายการนี้แต่บอลเตะไปนัดเดียวท่านปลดนั่นหมายความว่าท่านไม่ได้ใช้รายการนี้ประเมินนะ
อืม เออ เออใช้รายการที่แล้ว
ท่านใช้
มาบวกกันหนึ่งนัด
เออดังนั้นผมเชื่อท่านได้อีกไหมอ่ะหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ท่านพูดแล้วทำร้ายท่านเองคำว่าผมอายที่ทุกคนล้อท่านตั้งแต่วันที่ท่านจะเอาพี่โก้ออกท่านใช้คำว่าผมอายกับเกมแพ้ญี่ปุ่นทุกวันนี้คนก็มาใช้คำเหล่านั้นในการเล่นงานท่านเองหลายๆอย่างที่ท่านพูดออกมาเนี่ย
มันย้อนกลับมาทำร้ายท่านเอง
ใช่
มันก็เลยทำให้ถูกกระแสสังคม
อ่า
ที่กำลังมีอารมณ์ร่วมกับความผิดหวัง
ถูก
สาดใส่เข้าไปที่ตัวท่าน แต่ถ้าดูในภาพรวมจริงๆ มันไม่ได้ความจำเป็นถึงขั้นท่านต้องลาออก
ถูกต้อง
แล้วมองว่าทำยังไงถึงจะเป็นการกู้ภาพลักษณ์แล้วก็ทำให้คนรู้สึกศรัทธาในตัวท่านกลับมาอ่ะบิ๊กออส
ท่านก็ต้องพูดให้น้อยลงหน่อย